เอียงมากนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าแบบ
ไปอีกครับขึ้นไปอีกครับ
นี่ผมต้องถูกนี่ดูพวงมาลัยผมเนี่ยดันขึ้นไปข้างบนสุดแล้ว ขวาอีกเหรอ
ขวาสุดครับ ขวาสุดครับ
สุดแล้วครับพี่โก้
ซ้ายสุด
สุดแล้วครับ
ขวาสุดครับขวาสุดครับ
โอ้ย
สุดครับ ขึ้นไปเลยครับความเร็วประมาณนี้ขึ้นไปเลยแล้วก็พอขึ้นเนินแล้วหักซ้ายนิดนึงเพราะขวาเป็นเหวเติมไปเลยครับนุ่ม
อันนี้อยากจะบอกว่าขับรถคันนี้ใครที่แม่งเป็นสายออฟโรดนะ อันนี้ตั้งแต่ test รถมานะ แม่งโหดสุดแล้วก็คืออันนี้แหละ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่กับ Ford Ranger FX4 Max นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามทดสอบที่ Ford นั้นสร้างขึ้นนะฮะบนเนื้อที่ 400 กว่าไร่ ซึ่งจะได้เห็นความอลังการของงานนี้แล้วก็โอ้โหบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า สมรรถนะการขับขี่นั้น มันจะโดดเด่นเหมือนกับที่ฮือฮากันอย่างนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ
Station แรกนะครับจะเป็นการลงเนินชันนะครับใช้ 4 low นะครับพร้อมกับ ระบบ Hill Descent Control นะครับ
Four low ครับผม
เดี๋ยวเดินหน้าไปด้วยเกียร์ D ก่อนก็ได้
นี่เราขับ2ไปก่อนนะครับ
ครับค่อนข้างจะชันหน่อยนะครับจับชัน หยุดรถกันก็ได้ครับเดี๋ยวเราเข้า four low หลักการง่ายๆเข้า four low ก็เหมือนทั่วไปครับเข้าเกียร์ N ก่อนนะครับ
โอเคแล้วก็บิดนี่นะฮะ
สวิตช์ไปที่ four low นะครับ
อันนี้ง่ายมากดูบิดให้ดูโป๊ะโป๊ะ
ง่ายๆสังเกต
แค่นี้ สังเกตที่หน้าจอครับ
ถ้าจอ
ขึ้นมาแล้ว
4L นะครับหยุดสนิทนะครับมันจะทำงานระบบทำงานแล้ว
ก็ตอนนี้มีไฟขึ้นมาแล้ว
ล็อกแล้ว
เรียบร้อย Hill Descent ต้องกดไหม
Hill Descent กดครับ
โอเค ready แล้วครับ
โอเค เชิญครับ
อันนี้ก็เป็น station ที่ทดลองขับแบบ
จังหวะลงเนินพี่โจ้ไม่ต้องใช้เบรกเลยครับ
ได้เลย
ปล่อยไปเลยครับ แต่พวงมาลัยต้อง
พวงมาลัยต้องใช้ไหม
ใช้ครับถ้าต้องแต่งขวานิดนึงเลี้ยวหักขวานิดนึงถ้าไปซ้ายเนี่ยมันจะฟาดกับหินเท้าวางเลยครับ
โอเค ผมขวางนี่เหรอ
ขวานิดนึงครับขวานิดนึงขวานิดนึงคืนตรงครับคืนตรงครับเรียบร้อย สบายสบายจังหวะการจับของ Hill Descent ค่อนข้างนุ่มนวลนะครับแล้วจับค่อนข้างที่จะเสถียรเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ไม่เหมือนกับอันอื่นๆที่จับแล้วจะมีจังหวะกระตุกอันนี้แบบพอปล่อยพอรถ
ครับ
มีน้ำหนักทิ้งลงเนินปุ๊บ
จับค่อนข้างดีถ้าเป็นอย่างอื่นมันไม่ได้จับให้หยุดขนาดนี้
ไม่ แล้วมันจะมีเสียงดังด้วยคืออันนี้ไม่มี
แล้วถ้ามันจับดีเนี่ยพี่โจต้องการความเร็วเพิ่มพี่โจสามารถที่จะเพิ่มนะครับกดเซตบวกได้เลยครับจังหวะที่ Hill Descent ทำงาน
อ๋อตอนลงอะนะอ๋อเพิ่
เพิ่มความเร็วได้เลยแล้วก็ลดได้เลย
มความเร็วตอนเนิน
ใช่ครับสมมติว่ามันจับแล้วมันอาจจะลงช้าเกินไปจับดีเกินไปเนี่ย เพิ่มความเร็วนิดนึง เดี๋ยวหยุดรถก่อนตอนนี้จะเข้าสู่
อ๋อ
station ที่2นะครับตัว station ลองดูเรื่องของการควบคุมรถนะครับจุดเด่นก็ยังเป็นพวงมาลัยที่เป็นไฟฟ้านะครับ
ครับ อือฮึ
มันจะค่อนข้างเบาแล้วก็ควบคุมง่ายครับไปได้เลยครับเติมไปเลยครับ40เติมไปได้เลย40 ก็จะมีอะไรต่อ อย่างนี้ครับช่วงล่างความเร็วประมาณนี้
นุ่มฮะนุ่มนุ่มนุ่ม
เดี๋ยวยูเทิร์นตรงหลัง pylon ครับ
โอเค
ต่อไปจะเป็น station เนินสลับนะ
ครับ
เนินค่อนข้างหินเลยก็คือชี้เห็นว่าช่วงล่าง Fox เนี่ยมันในเรื่องของการให้ตัวเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับ
อืม
ระยะยืดระยะยุบเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็รุ่นนี้มันส่วนสูงของรถเนี่ยมันจะมีมากกว่าปิกอัพรุ่นพื้นฐานอย่าง XLT แล้วก็ FX4 ตัวเดิมนะครับ
ครับครับ
ส่วนสูงจากใต้ท้องรถเนี่ยอยู่ประมาณ 256
อ๋อ256
มิลลิเมตรนะส
อืม่
วนสูงนะครับก็ทำให้การกระแทกมุมปะทะต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นน้อยนะครับโอเคครับ
ครับ
ซ้ายสุดครับซ้ายขึ้นไป แต่งซ้ายไป
ซ้ายอีกเหรอ
แต่งซ้ายไปก่อนครับ
โอ้โห
นุ่มครับ หักขวาเลยครับ หักขวา
ขวาขึ้นล้อหน้าขึ้นเน่
ขึ้นไปเลย ลอยทุกล้อ
โอ้โห
ให้มันลอยล้อหลังลอยตลอด
ตอนนี้คือล้อหลังเนี่ยลอย
ชี้เห็นเลยว่าเราจะ สามารถที่จะลุยเนินเอียงเงี้ยได้มากกว่าปิกอัพทั่วไปนะครับ
อืม
แต่นี้ก็
เนินนี้สูงกี่
อยู่ประมาณ
องศา
40ครับ
40 องศา
องศา ประมาณ3ขวาซ้ายกันครับซ้ายสุดกันครับ ขวาสุดเลยครับหักเลยครับขวาสุดเลย ขวาสุดขึ้นไป
โอ้โหนี่แม่งออฟโรดนี่ว่ะแล้วไปไงต่อสายสุดเลยโอ้ย
ซ้ายสุดเลยครับซ้ายสุด เร็วๆครับ ซ้ายสุดครับอย่าเพิ่งคืนขวาสุดครับ ขวาสุดครับ
สุดแล้วครับพี่โก้
ซ้ายสุดครับ ซ้ายสุดครับ สุดรอบครับ
สุดแล้วครับ
ขวาสุดครับขวาสุดครับขวาสุดครับ
โอ้ ย
ขวาสุดครับขวาสุดครับ ขวาขึ้นไปเลย
โอ้โห
ชี้เห็นกันชัดๆถ้ารถทั่วไปที่ส่วนสูงน้อยกว่าเส้นทางอย่างเงี้ย
ไปไม่ได้
มันจะไปไม่ได้
ผมว่าแต่ละ station มันจะโอ้โหไม่หินเว้ย
ท้องมันจะปูด ค่อยๆไต่ขึ้นครับ อยู่ที่องศาที่เราเลือกครับมันสามารถที่จะไปได้สุดแต่งขวาขึ้นเลยครับ
ขวาเลยเหรอ
แล้วพี่โจ้ครับ
พี่โก้
โมแม็กแล้วขึ้นไปเลยครับ
พี่โก้
ขวาครับขึ้นไปเลยเติมไปเลย
อีกเหรอ เชี่ยไม่จะสุดแล้วนะเว้ยเฮ้ย
ไปเลยครับ
อย่างนี้เลยนะ
ไปเลยครับ
แล้วไปอย่างนี้ตลอด
ไปอย่างนี้ตลอดแล้วก็แต่งขวาไป
เอียงมากนะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าแบบ
ไปอีกครับขึ้นไปอีกครับ
นี่ผมต้องถูกนี่ดูพวงมาลัยผมเนี่ยดันขึ้นไปข้างบนสุดแล้ว
MOeMAG ไปให้สุดครับขึ้นไปอีกขวาไปอีก
ผมว่านะ ขวาอีกเหรอ นี่ผมนี่แม่งแบบ เสียวเลยเนี่ยมองตรง
มันชิดแล้วเนี่ย
ใช่เด้
โอ้ ผมจะหล่นแล้วเนี่ยพี่โจขึ้นสุดจริงอ่ะ
โอ้โห
ยังไม่จบนะ
ยังครับยังมีอีกนะครับ
ยังมีอีก3นะ ต่อไปก็ โหดเล็กๆนะครับเป็นการขึ้นลงเนินชันโดยฉับพลัน
ยังไงหมายความว่าไงครับโดยฉับพลัน
ก็ขึ้นแล้วลงเลยอ่ะหยุดรถกันก็ได้ครับ
ขึ้นปุ๊บลง
ลงเลยครับมันจะม้วนเอียงซ้ายนิดนึงลงเลย
ไม่มีหยุด โอเค อันนี้อยากจะบอกว่าขับรถคันนี้
นุ่ม
ใครที่แม่งเป็นสายออฟโรดนะ อันเนี้ย ตั้งแต่ test รถมานะ แต่ละเนินแต่ละเนินเนี่ย แม่งโหดสุดแล้วก็คืออันนี้แหละ เพราะว่าพี่โก้เนี่ย
ครับ
instructor เขาก็รู้ว่าอันนี้แม่งคือโหดสุดไหม
ครับ
นะ
ล่องลึกเคยโหดเท่านี้ไหมครับ
ไม่มีนะ
ล่องสลับไม่เคยนะ
ไม่มีนะใครมาทำแบบนี้นะ
เติมไปต่อเนื่องไป
ผมเดินคันเร่งนิ่มๆขึ้นไปนะ
ขึ้นไปเลยแล้วก็ลง descent ต่อเลย ถ้าไม่เลี้ยวมันก็ลงเหวครับซ้ายครับ
ทั้งมีครูด้วยอ่ะ
ลงไปเลยปล่อยเลยครับวางเท้าออกจากเบรกเลยหักซ้ายครับหักซ้าย
ปล่อยนะผมไม่เอาอะไรแล้วนะ
คือตรง ไปเลยครับ คืนพวงมาลัยตรง
นี่ไม่ทำอะไรเลยนะดูขานี่
ดูครับ
เฮ้ยผมว่าระบบนี้ทำงานผมว่าอันนี้มันทำงานเนียนมากเนียนมากนะ
เสถียรนะนิ่งนะ
ตอนนี้ไม่ว่า ทางจะทุรกันดารขนาดไหนในประเทศนะ
ครับ
ถ้าคันนี้จะออฟโรดเนี่ย ไม่ไปได้หมดนะ
เดิมๆเลยครับไม่ต้องไปแต่งอะไรแต่ถ้าอยากจะหล่ออยากจะเข้าป่าดู
เดิมๆ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ต่อสปอตไลท์เพิ่ม winch เข้าไปก็มีสวิตช์
อ
พ่วงเข้าไปั
นนี้เป็นสวิตช์ที่จะต่อ ทุกอย่างอีก6จุดนะครับมีสายไฟอยู่ข้างหน้า
หยุดรถ พ่วงต่อก็มาสามารถ control ได้ครับ
อันเนี้ย ทางฟอร์ดเนี่ยทำสวิตช์ไว้ให้แล้ว6ตัว รวมถึงสายไฟและกล่องฟิวส์ที่ด้านหน้า
ครับ
สามารถที่จะใส่สปอตไลท์ใส่ winch ใส่อะไรโดยที่ ไม่ต้องมาเดินสายใหม่สวิตช์อยู่นี่ละ นี่6ตัว
โอ้
แล้วแต่ละจุดเนี่ยมีกำลังไฟแต่ละจุดต่างกันแต่ละเลือกใช้ตามกำลังไฟได้เลยนะครับ5 แอมป์10 แอมป์15 แอมป์เลือกได้
อันนี้ผมจะให้ใช้ความเร็วต่อเนื่องประมาณ 30นะ
ครับ ครับ
ลงไปเลยไม่ต้องใช้เบรกประมาณ30โจนลงไปแล้วก็เดี๋ยวขึ้นต่อนะครับแล้วก็ยูเทิร์นกลับ
ขึ้นไปทางนู้นเหรอ
นะ เติมต่อ โอเค ขึ้นต่อแต่พี่โจ้ต้องหักพวงมาลัยไปทางซ้ายหน่อยนะเดี๋ยวมันจะมีกำแพงอยู่ด้านขวาขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยหักซ้ายไปนิดนึง
อ๋อ
ไปเลยขึ้นไปเลยเติมต่อเลยครับเติมไปเลย ยูเทิร์นไปเลยกดแล้วครับ ไปเลยกดเลย ขึ้นไปเลยลองนี้ครับขวาครับ
อ้าว
ลงขวา ขึ้นไปเลยครับความเร็วประมาณนี้ขึ้นไปเลยแล้วก็พอขึ้นเนินแล้วหักซ้ายนิดนึงเพราะขวาเป็นเหวเติมไปเลยครับนิดนึง
ผมไม่รู้ว่าลายไปทางไหนพี่โก้
ลงมาเลยครับ ไม่เป็นไรครับ
ผมไม่กล้าเติมกลัวแม่งบินกลับไปที่เดิม
ผมต้องบอกหยุดกันครับ ขึ้นไปบนเนินอันนี้แหละ เนินที่มองไม่เห็นอะไรเลยชี้ฟ้ากันไปเลย
ดูนะอันนี้ไม่เห็นทางเลยอ่ะ เชี่ยถ้าไม่ปักหลักไว้นี่แม่งไม่เห็นเลยนะ
ขวานิดนึงครับขวานิดนึงขวานิดนึง
อันนี้เนี่ยอันนี้นี่คืออีกจุดหนึ่งนะที่ผมขับแล้วผมรู้สึกว่า ระบบเนี้ย หลายๆยี่ห้อมีนะครับแต่ว่าเวลาลงเนินแล้วเนี่ยอันเนี้ย เนียนสุด อ่ะ ลองดู
ปล่อยเลยครับเท้าวางเลยครับ
ผมปล่อยแล้วแต่ว่าผมมองไม่เห็นทาง
ขวานิดนึงครับ เห็นแล้วครับ
เห็นป่ะ ถ้าระบบคันอื่นๆมันจะกึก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 แล้วจะเป็นจังหวะกระตุกกระตุกกระตุกแต่อันเนี้ย เนียนมากเนียนมาก
แนบเนียนนะ
เนียนมากเนียนมากจริง โอ้โห
ใจร้อนก็กดบวกเข้าไป
ไม่ทันแล้วพี่โก้ผมลงมาข้างล่างแล้ว
ตรงไปเลย หยุดรถครับ เรียบร้อยปลดทุกระบบออกไปจบ
จากที่ได้ทดลองขับ FX4 Max แล้วนะครับต้องบอกว่ามันคือสุดยอดของออฟโรดนะอันนี้คือ standard ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ สำหรับสายออฟโรดเนี่ยคันนี้ถูกสร้างขึ้นมา DNA อันนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเขาเลยนะฮะผมมองว่า Ford เนี่ยผลิตรถคันนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือเอาข้อดีของแต่ละรุ่นแต่ละคันแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่มีอยู่ในโรงงาน Ford เช่นพื้นฐานมาจาก XLT นะครับเอา Wildtrak เข้ามานะครับเอา Raptor เข้ามาเครื่องยนต์และเกียร์เป็นของ Raptor นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย500 นิวตันเนี่ยเหลือๆกำลังเหลือมากพอมันเป็นออฟโรดอยู่ในเครื่อง 2.0 แล้วเนี่ยผมเลยบอกว่ามันคือสุดยอดจริงไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบ 4 High 4 Low หรือขับ 2 ก็แล้วแต่ แต่ละเนินแต่ละอย่างแต่ละ station ที่ขับมาทั้งหมด8 station ด้วยกันเนี่ย แต่ละ station นั้นมีความแตกต่างและมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันได้โชว์ทั้งเครื่องล่างได้โชว์สมรรถนะได้โชว์ระบบ Hill Descent Control ซึ่ง แต่ละอย่างนั้นนะทำให้เรื่องยากๆกลายเป็นเรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องขนมไปเลย เนินเอียงเนินสลับเนี่ย40 กว่าองศารถคันนี้ก็วิ่งผ่านได้ซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีใครใช้งานแบบนี้ในชีวิตจริงอันนี้คือถูกสร้างขึ้นมาคือนี่คือสุดแล้วสุดขอบสุดสเกลแล้ว ก็คือมันยังไปได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ซื้อไปแล้วก็ คิดว่าเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน และคันที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็นตัวแต่งที่ Ford นั้นแต่งขึ้นมาโชว์นะฮะส่วนเรื่องของการติดตั้งเนี่ยนี่ที่ผมบอกว่ามีสวิตช์ทั้งหมด6ตัวอยู่ที่หน้าคอนโซลนะครับสวิตช์เดินสายไฟมาให้แล้วสายไฟแล้วก็ กล่องฟิวส์อยู่มุมนี้สามารถเดินสายมาต่อนี่ สปอตไลท์ winch โดยที่คุณไม่ต้องไปเดินสายอะไรเลยมีสายไฟมารอไว้ให้แล้วอยากใส่สปอตไลท์ข้างหลัง ลากจากไปสวิตช์มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้สวิตช์เนี่ยเป็นอุปกรณ์พื้นฐานแต่อยากให้ดูว่าคันนี้เวลาแต่งแล้วมันเป็นยังไงนะฮะลองดูรอบๆว่าคันนี้เมื่อกี้นี้ขับแบบ standard นะอันนี้ล้อและยางเป็นแบบเดิมๆนะครับอันนี้แค่ใส่อุปกรณ์เพิ่มใส่ snorkel นะครับแล้วก็มี roll bar ด้านหลังมีให้แล้วนะครับ roll bar ด้านหลังนี่มีมาให้แล้ว นะครับไม่มีสปอตไลท์เท่านั้นเอง นะครับ roll bar ตัวนี้มีแล้วพวกนี้ต้องมาใส่เองนะครับอันนี้คือสามารถลากไปที่สวิตช์ควบคุมด้านหน้าได้ บันไดหลังนี่มีแล้วแต่ hook อันนี้ก็คือใส่เพิ่ม นะครับ ที่เขาต้องใส่เพิ่มมาให้เลยเนี่ยเขากำลังจะบอกว่า รถเขาเนี่ยสามารถชักลากได้ถึง 3.5 ตัน นะครับเพราะนั้นพละกำลังเขาสูงมากๆ torque 500 นิวตันนี่เหลือๆนะครับอันนี้ก็บันไดด้านข้างเนี่ยเป็น standard นะครับตัวนี้เป็น standard นะครับแล้วก็พ่นให้มันเหยียบแล้วมันฝืดนะครับมันก็จะไม่ลื่นก็จะมี grip ในการขึ้นลงจะไม่ลื่น นะฮะ อันนี้ก็คือ ตัวแต่งของ FX4 Max นะครับใครที่เป็นสายเดินทางท่องเที่ยวและชอบการเดินทางแบบออฟโรดนี่เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับและมีคำถามที่บอกว่า ตอนเปิดตัวแล้วใครส่งมาได้เลยใครอยากรู้อะไรผมว่าถ้าเปรียบเทียบกับ รถที่จะเอาไปแต่งสำหรับเที่ยวออฟโรดอันเนี้ยแต่งน้อยกว่าที่พามาดูคันนี้คือความแตกต่างนะครับคันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเลยอันนี้เป็น standard ที่ เราซื้อแล้วเราจะได้แบบนี้นะครับเครื่องยนต์ และเกียร์เป็นตัวเดียวกับ Raptor ช่วงล่างเป็น Fox นะครับเป็นโช้ค Fox แต่ไม่เหมือนกับ Raptor นะข้างหลังยังคงเป็นแหนบนะครับแต่ว่าโช้คอัพเป็น Fox แบบ monotube นะครับแล้วก็คนละรุ่นนะฮะตัวนี้เป็นตัวที่ ต่ำกว่านะครับแล้วก็ด้านนี้ฮะลองดูว่าก็จะไม่มี snorkel ที่ใส่เนี่ยของ Ford ก็คือ ถอดตัวนี้ออก ดึงเอาชุดนี้ออกปุ๊บมีท่อ snorkel ติดโป๊ะ แล้วขึ้นไปเลยนะครับทำแบบน็อกดาวน์มาให้เลยนะฮะล้อแม็กเนี่ยก็เป็นตัวเดียวกับ ขนาดเดียวกับ Raptor นะครับแต่ว่าคนละลายกันนะฮะแล้วก็ยางเป็น all terrain มาให้เลยนะครับสามารถวิ่งได้ทั้งออฟโรดและ on road แต่ออฟโรดเนี่ยถ้าหนักมากๆก็คงต้องเปลี่ยนเป็น mud terrain แล้วแต่ชอบนะครับแต่ของ BF Goodrich เนี่ยที่ใช้เนี่ย ทาง Ford บอกว่า แก้มยางนั้นเป็นตัวพิเศษ Raptor ก็พิเศษนะฮะเรื่องของผ้าใบเรื่องของชั้นแก้มยางตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันแต่ยังไม่เท่า Raptor เนื่องจากคันรุ่นนี้นะครับ FX4 Max ในราคาอยู่ที่ 1,189,000 ซึ่งต่างจาก Raptor หลายแสนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ เป็นสายออฟโรดผมแนะนำ FX4 Max ครับ ครับและทั้งหมดนี้ก็คือการทดสอบ FX4 Max ในวันนี้นะครับก็อยากให้หลายคนเนี้ยไปลองขับดูนะครับซึ่งสนามเนี่ยก็ยังมีอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าอยู่อีกนานแค่ไหนนะครับลงทุนทำพื้นที่ 400 กว่าไร่เพื่อมาทดสอบรถวันนี้ต้องบอกว่าโหดมากๆสนามแต่ละ station นั้น สุดสเกลของการทดสอบรถเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.